รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIA วันนี้คุณตรวจสุขภาพการเงินแล้วหรือยัง Exim Bank ไม่ว่าธุรกิจขนาดไหนก็ไปได้ไกลถึงต่างแดน
ต้องบอกว่าชัยชนะของฮิลลารีคลินตันคืนนี้ พลิกความคาดหมายนะครับสำนักโพลต่างๆหน้าแตกไปตามๆกัน เพราะว่าทำนายกันมาก่อนหน้านี้ว่าโอบามาจะชนะการเลือกตั้งในนิวแฮมป์เชียร์นั้นด้วยคะแนนที่ทิ้งห่าง แต่ถึงแม้ว่าชัยชนะของคลินตันคืนนี้จะเฉียดฉิวก็ตาม แต่ว่าเป็นการตอกย้ำให้เห็นนะครับว่า การเมืองในอเมริกานั้นไม่มีความแน่นอน และจากนี้ไปก็เป็นเกมที่หลายคนก็เดาไม่ถูกแล้วครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีคนถามนะครับว่าในช่วง 2-3 วันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมเกมถึงได้พลิกออกมาแบบนี้ นักวิเคราะห์เชื่อว่าในช่วง1 หรือ 2 วันก่อนการลงคะแนนเสียงฮิลลารีคลินตันนี่ทุ่มหมดตัวครับ ดึงเอาสามีซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีนี่มาช่วยหาเสียงด้วย พบปะชาวบ้านตามชุมชนต่างๆนะครับจัดเวทีปราศัย และพยายามจะตอกย้ำสิ่งที่เป็นจุดขายที่สำคัญที่สุดของฮิลลารีคลินตันนั่นก็คือประสบการณ์และความพร้อมที่จะเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งที่ฮิลลารีคลินตันพูดทุกครั้งเวลาขึ้นเวทีก็คือว่า เธอพร้อมจะเป็นผู้นำของประเทศตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้าทำเนียบขาว ไม่ต้องเรียนรู้งานเหมือนนักการเมืองบางคนนะครับที่อาจจะเก่งที่อาจจะมีความสามารถแต่ว่าประสบการณ์ไม่มี ในส่วนของพรรครีพับลิกันนี้ไม่มีคำถามครับเพราะว่าจอห์นแมคเคนวุฒิสมาชิกจากรัฐอาริโซนานี่ชนะขาดเลยนะครับทิ้งคู่แข่งเบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับมิตรรอมนี่และแมคกาบี้นี่ค่อนข้างจะขาด จอห์นแมคเคนนี่ต้องบอกว่าเป็นผู้สมัครที่ฟื้นตัวเร็วมากเลย เพราะว่า 2-3 เดือนก่อนหน้านี้กำลังจนกรอบครับ เงินบริจาคก็เหลือน้อยลงและทำท่าจะไปไม่รอดแต่ว่ามาที่ไอโอวานี้ตีตื้นขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ซึ่งก็ถือว่าไม่เลวนะครับ
Thank you. My friends,
แต่พอมาที่นิวแฮมป์เชียร์นี่มาเบอร์ 1นะครับแล้วก็ได้คะแนนมาก
I didn't go to Washington to go along to get along
ขนาดนี้ก็ถือว่าจากนี้ไป ก็ คงจะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเยอะ
or to play it safe, to serve my own interests. I went there to serve my country.
เงินทองที่คน จะบริจาค ช่วยเหลือการหาเสียงนั้นก็คงไหลมาเทมาแต่ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของหนทางอันยาวไกล จากนิวแฮมป์เชียร์ก็ต้องไปอีกหลายรัฐนะครับ ก็จะเป็นมิชิแกน มีเนวาดานะครับ แล้วก็จะมีเซาท์แคโรไลนาฟลอริดารัฐใหญ่ทีเดียว แต่วันที่จะเป็นวันตัดสินชะตากรรมของผู้สมัครทั้งสองพรรคก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ อีกไม่ถึงเดือนจากนี้ไป เพราะว่าวันนั้นจะมีรัฐทั้งหมด 24 รัฐครับ จัด primary หรือว่าเลือกตั้งพร้อมกันในวันเดียวกัน และวันนั้นครับจะรู้ว่าผู้สมัครของพรรคไหน จะได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีพจรโลกรายสัปดาห์วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้ครับ ต้องเป็นเรื่องที่กำลังร้อนแรงทั่วโลก ผลการเลือกตั้งขั้นต้นที่เรียกว่า primary ที่รัฐนิวแฮมป์เชียร์สหรัฐนั้น เป็นการพลิกจังหวะจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ไอโอวาไอโอวานั่นคือ caucus เป็นจุดเริ่มต้นของการหยั่งเสียง จะเรียกว่ากระบวนการเลือกตั้งสหรัฐนั้นเริ่มอย่างเป็นทางการจริง ๆ จังๆ ก็เมื่อ 3 มกราที่ผ่านมาคือที่ไอโอวา ให้ ชาวบ้าน ของรัฐนี้บอกก่อนว่าต้องการให้ใครเป็นตัวแทนของพรรคตัวเองเดโมแครตหรือรีพับลิกันแต่ละพรรคนั้นก็จะเลือกคนที่ตัวเองต้องการ วันนี้ทั้งวันนี้ต้องลุ้นกันหนัก โดยเฉพาะสำหรับเดโมแครตเพราะว่าระหว่างฮิลลารีคลินตันสาวแกร่งที่เป็นดารามาตลอด กับหนุ่มสีผิว หน้าสด ของใหม่สิงๆเนี่ย บารักโอบามา ใครจะเป็นคนนำกันแน่ ไอว่าครั้งแรกปรากฏว่าโอบามาชนะเนี่ยทำให้ฮิลลารี คุณวินารัตน์เห็นน้ำตาของฮิลลารีแล้วนะ มีผลนะ
ตอนหาเสียงโค้งสุดท้ายมีคนเขาถามค่ะว่าเอ๊ะคุณ
This is very personal for me.
ฮิลลารีเนี่ย คือ
It's not just political, it's not just
รับแรงกดดัน ทั้งหมดเนี่ยได้ยังไงนะคะเธอก็เลยบอกว่าเป็น
ครับ
I see what's happening.
เรื่อง ที่ยากมาก แต่ก็ต้องพยายามทำ
We have to reverse it.
เพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ ของประเทศนะคะ
And some people think
เพราะฉะนั้นเธอก็ ยังจะสู้ต่อไป
elections are a game. They think it's like who's up or who's down.
แต่ค่ายริ พับลิกันนั่นท่านผู้เฒ่าจอห์นแมคเคนนี่กู้หน้าตัวเองได้นะ
ก็เหมือนกันคล้ายๆกับฮิลลารี comeback kid เขาบอกเลยว่า Mac is back นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่การเลือกตั้งปีคศ 2000 เนี่ยแมคเคนเคยลงรับสมัครแล้วนะคะ แล้วก็ชนะจอร์จ W. บุชที่นิวแฮมป์เชียร์เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
8 ปีให้หลังลงอีกครั้งหนึ่งก็เลยคิดว่านิวแฮมป์เชียร์เนี่ยน่าจะเห็นใจเขา แล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าแมคเคนเนี่ยกลับมาแล้วสามารถมีคะแนนนำที่นิวแฮมป์เชียร์ได้ ถึงแม้ว่าที่ไอโอวาจะไม่ชนะ ที่ไอโอวาก็สนุกดีนะคะ เราได้รู้จักกับชื่อไมค์ฮักคาบีไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำว่าคนคนนี้คือใครนะคะ อดีตเป็นผู้ว่าการรัฐอาร์เคนซอ รัฐเดียวกับที่ อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันเคยเป็นผู้ว่าการรัฐเหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็ไปชนะที่ไอโอวา
วันนี้เราจะรายการไม่ใช่เฉพาะคุณวีนารักกับผมนะครับ ที่นิวแฮมป์เชียร์คุณเทพชัย หย่องอยู่ที่นั่น ดูเหมือนจะเป็นผู้สื่อข่าวจากประเทศไทยคนเดียวครับที่ไปดูการมี caucus ที่ไอโอวาและนิวแฮมป์เชียร์นี่ดูว่า primary นั้นทั้งรายละเอียดสีสันบรรยากาศเบื้องหลังการหาเสียงแนวโน้มทั้งหลายแหล่ฉะนั้นคุณเทพชัยจะบอกเราครับว่าที่เราวิเคราะห์อยู่ที่กรุงเทพนี้ติดตามข่าวอย่างละเอียดนั้นไปเจอเข้าจริงๆที่ระดับรากหญ้าแล้วก็ไปสัมผัสเองเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง